นี่ใช่ฟุกใช่ไหม เมื่อไหร่จะธันวาล่ะ ไม่นานแล้วแหละ มากินทุเรียนหมอนทองกันครับ อืม คำเดียวรู้เรื่อง อร่อยครับ ธันวาเลยได้ไหมใจเย็น
ฉันกินไปแล้วสองยุมแล้ว
ๆอะไร
ร้อนตัว ร้อนปวดท้องอยู่ด้วย ท้องเลย คือหน้าแดง หน้าแดงกว่าหน้าไม่
หน้าแดงเหรอพี่ แดงมาไหม
กินเบียร์กับกินเบียร์กับน้องโค้ก